สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุริยาลายนาค พี ซี หกเจ็ดหนึ่งศูนย์หก ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะคะ Parimis ค่ะ น้ำมันหลักนะคะ ใช้เป็น cedarwood ส่วนสรรพคุณนะคะ ช่วยให้มีสมาธิแล้วก็จดจ่อได้มากขึ้นค่ะ ตัวที่สองนะคะ Essentera ค่ะสำหรับน้ำมันหลักนะคะ คืออีรังอีดัง ส่วนสรรพคุณนะคะ ก็คือลดอาการปวดเมื่อยตามตัวค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์ศรีวงพาน เอ็น เอส หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกลือแช่เท้าค่ะ เกลือแช่เท้าของกลุ่มเรานะคะ มีชื่อว่า Peppermint Foot Soak ค่ะ มีน้ำมันหอมระเหยหลักก็คือ Peppermint ค่ะ แล้วก็จุดเด่นของเกลือแช่เท้าของกลุ่มเรานะคะ ก็คือ การยับยั้งเชื้อโรคค่ะ
ผมนายศิลภพพิชิตชัย นิสิต พี ซี หกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด วันนี้จะมานำเสนออย่างอย่างสครับ โดยมีสรรพคุณหลักของน้ำมันอีลังอีลังในการช่วยลดการอักเสบของผิว
ดิฉันนางสาวทวรัตน์เกื้อสกุล รหัสนิสิต พี ซี หกเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ นี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ hand cream ของกลุ่มพวกเรานะคะ มีชื่อเรียกว่า Ylang Whisper หรือก็คือเสียงกระซิบจากดอกกระดังงาค่ะ Ylang Ylang oil นะคะ มีสรรพคุณช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ และก็ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
ดิฉันธัญพรอนันต์สารา พี ซี หกเจ็ดหนึ่งเก้าสอง นี่คือโลชั่นค่ะ ชื่อว่า Summer Set ค่ะ มีส่วนผสมหลักคือ Grapefruit Oil ค่ะ ช่วยในการทำความสะอาดผิวและผลัดเซลล์ผิวค่ะ
ดิฉันนางสาวชนะลีซ่อนกลิ่น รหัสนิสิต พี ซี หกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด สบู่อโรมาเฟรชโรส น้ำมันหอมระเหยหลัก rose oil สรรพคุณช่วยให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า